ใส่มะเขือ
ใส่พริกจักหน่อยเพราะเป็นหน้าตามัน
เอ อ สวยงามสวยงาม
เอาหน้าตามันสวยงาม พริกโรยหน้าจักหน่อย เพื่อความสวยงาม เออหน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะเออ
เออ
อ่าตัก
อ่าเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบโซ่
ตักใส่ถ้วยบ่ ว้าว
ตักเรียกกันจะกินนะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มไก่เหนียวไก่ต้มยำธรรมดาล่ะพี่น้อง
อ่า
ช่อง Music Channel โปรดกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนี้เด้อค่ะเด้อมามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้อง
อ่า นี่ครับวัตถุดิบครับ
วัตถุดิบก็มีอันนี้ละ
ไก่สับไปเรียบร้อยครับล้างเรียบร้อย
เออล้างเรียบร้อยแล้ว
ใส่เตาถ่านที่เราบอกมือนี่
เตาถ่าน
โอ้ต้มในเตาถ่านครับ
เพราะว่าอันนี้มันใช้เวลาโดนต้มเป็นชั่วโมงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ต้มให้มันเปื่อยครับ
อืมเพราะว่ามันมันมันเหนียวเด้ไก่แก่เด้ ซุมมัน สุดไข่ละเขาเอามาขาเฮ็ด มันนั่นคล้ายๆกับไก่บ้านไก่ซุมเนี่ย
อืม
มันสิบ่ออกมันปานใด น้ำล้างเฮาก็อยู่นี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่
เออ
ต้มยำไก่
ใส่เครื่องก่อน หอมข่าเว้ย หอมแห้ง ใส่หลายๆก่อน มันเป็นสมุนไพรพร้อมซุมมื้อนี้ ใส่ลงไปพี่น้อง
อ่า เดี๋ยวข้างหม้อไว้แล้วครับ เตาถ่านน้ำร้อน
เตาถ่าน แล้วก็ก็ใส่เกลือลงไป
ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดมีบ่ล่ะ
มีใบมะกรูดใส่ที่หลัง ปรุงน้ำเลยใส่เกลือ อืม อันนั้นกูเบิดแล้ววะ
เนี่ยล่ะ
อันน้ำมันหอย
ว้าย
คือเบิดแล้ววะ
เบิดไปเฮ็ดแต่ผัด
อืม ใส่เปลืองอันนี้ อืม แล้วเดี๋ยวเบิด ต้มผัดทอดแม่ใส่เบิดซุแนว บ่ใส่แต่แกงใส่ปลาแดก มันบ่ถือกัน
อาหารไทยเนาะ
อืมพวกต้มพวกนี้แม่ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวใส่อันนี้เบิด
อันนี้
ขาดบ่ได้ น้ำมันหอยใส่ครบสูตรเลยพี่น้อง เอาปรุงน้ำไปเลย ใส่น้ำมันหอยจักหน่อย ลืมเอาขี้หมิ่นมาใส่น้ำเนาะเป็นยาสมุนไพร ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่ง ครบสูตรเลย ซีอิ๊วขาว หนึ่งทัพพี ซอสปรุงรสพี่น้อง
มันมีขนอบ่ต้มไก่
มีแต่รสดีข้างนอกบ่มี
อ๋อมีใส่รสเดียว
อืม อ่ะ ซอสปรุงรสหนึ่งทัพพีหนึ่งช้อน นี่ก็ขาดไม่ได้หรอกพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงชูรสครับ
อืม
คนละครึ่งทัพพี
ซ่อนโต๊ะเลยพี่น้อง
อืม ซอสทัพพีมัน
เออ อ่า ขั้นตอนต่อไปเราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ ใบมะกรูด อ่า ใส่ลงไป เอาขี้หมิ่นใส่จักหน่อยก่อนเพราะมันเป็นยา ใส่จักหัวสองหัวก่อน ล้างขี้หมิ่นก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง
อ่า
จังค่อยปิดเครื่อง อ่ะ ใส่ขี้หมิ่นให้มันหอมพี่น้องมันเป็นยาพร้อม
สมุนไพร
สมุนไพรพร้อมพี่น้อง ใส่ให้มันขึ้นสีเหลืองจักหน่อยเนาะ ขี้หมิ่นอันนี้มันขี้หมิ่นกิน กินได้ต้มกินซุมื้อนั่นละ ใส่หลายเหลืองเออเฮ้อเลย เลี้ยงปันพระด้วยแนว สมุนไพรใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยไก่
เดือดแล้วบ่
กำลังเดือดใส่ไปเลย เอาไข่มันออก ใส่เลยพี่น้อง
อ่าใส่ไก่ครับ
เออ เออไปเพราะว่าต้มโดนได้เป็นชั่วโมงคุณ
ต้องให้เปื่อยครับไก่มันเหนียวครับ
อืมไก่มันเหนียวเราก็ต้องหาบักขามใส่จักหน่อย
ขามเปียกจักหน่อย
อืม
ต้มยำต้องสมจักหน่อย
ออกสมๆจักหน่อย ใส่เบิดนี่แหละตักออกเอา
อืม
ขันแบ่ง บัดนี้เราก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อรสชาติเข้าไป สองช้อนกาแฟอ่ะพอ เนี่ยแล้วละปิดฝาไปเลยรอสุกอย่างเดียวพี่น้อง
รอสุกรอซิมอ่ะ
อืมรอสุกรอซิม
ถ้าเบิ่งรอบมันสุกเด้อครับเด้อ
อืม
เดี๋ยวมาถ่ายต่ออีก
ปิดฝาไว้ก่อน
ใส่บ่แม่นฝามันบ่
บ่มันแมนอยู่แต่ว่ามันมีเข่า
อ๋อ
เพราะว่าเอาปกเข่า
อ่ะปิดไว้
ย่ำหนึ่งเข่า
ถ้ามาส้มสิรอเบิ่ง
อ่าปิดฝาไว้จักหน่อย
โอเค
ประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นละพี่น้อง
เอาสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อาใส่ใส่เปิด
อ่า
ทำมาส้มเบิ่งนะ
เปิดเบื้องหน้าตาเด้อพี่น้อง สุกแล้ว
โอ้หามะเขือมาใส่ไป
เออเอาหอมใส่บ่เนี่ย
อ่าใส่
อ่า
จะได้ปิดกล้อง
เดี๋ยวจัดหม่องสิว่างหม้อกัน
อืม ใส่ผักใส่หอม
นี่แล้วก็ใส่หอมมาที่ไหน
ใส่มะเขือ
ใส่พริกจักหน่อยเพื่อเป็นหน้าตามัน
เอ อ สวยงามสวยงาม
เอาหน้าตามันสวยงาม พริกโรยหน้าจักหน่อย เพื่อความสวยงาม อันนี้มาว่างหม้อกัน
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับจะได้กินแล้วครับท่านผู้ชม
อาหารเช้าวันนี้ เออหน้าตาเป็นตาแซ่บเนาะเออ
เออ
อ่าตัก
อ่าเปิดอีกรอบเปิดอีกรอบโซ่
ตักใส่ถ้วยบ่ ว้าว
ตักเรียกกันจะกินนะ
อืมบ่กิน สิปิดคลิปไหม
อ่าว่ากินก็ต้อง
เออถ่ายสิรถเจ้
เออปิดเลย
อ่า
ราดน้ำส้มเลย
อืมบ่กินง่ายแล้ว สวัสดีค่ะอ่ามาแล้วเลยเด้อค่ะพี่น้อง
อ่า
ต้มไก่ ไก่เหนียวไก่สักยันต์เนาะพี่น้อง เอ่อผู้ใดเขาว่าเบิ่งคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งเด้อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อช่อง Music Channel กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสาธุอ่า
อ้าวกิน
อ่ากินไปดิอ่ะ